สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Sapayakorn หรือสาทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้สาจะมาทำนายดวง รายเดือนนะคะของชาว ราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2565 นะคะ ราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกาถึง 15 ธันวาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ราศีพิจิกเนี่ย ในเดือนสิงหาคมนี้ในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สา สับไพ่แล้วก็จะหยิบไพ่แทนชาวราศีพิจิกนะคะ10ใบค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9อีกใบหนึ่งนะคะ10โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ไพ่ของชาวราศีพิจิกที่ได้จะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมโดยกว้างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ให้ดูอย่างมีสตินะคะ อย่างงมงายเนาะ ดูไพ่ใบแรกเลยค่ะ The World ค่ะ Chariot ค่ะ King of Pentacles ไพ่สวยนะคะ6ถ้วยค่ะ Wheel of Fortune Tower Tower เป็นอยู่ตำแหน่งนี้ Queen of Pentacles 6เหรียญ Queen of Cup King ถือดาบอ่ะ โอเคนะคะ จะเห็นได้ว่าไพ่ ใหญ่ค่อนข้างจะเยอะ อิทธิพลค่อนข้างจะเยอะนะคะ ไพ่ใหญ่ในที่นี้นะคะ ก็จะมีไพ่ The World The Chariot Wheel of Fortune แล้วก็The Tower นะคะ ฉะนั้นไพ่ใหญ่อิทธิพลค่อนข้างจะเยอะ ในเรื่องของ การงานการเงินความรักสุขภาพเดี๋ยวมาดูกันนะคะไพ่โดยรวมนะคะ โดยรวมใน ต้นเดือนจะดีนะ คุณได้ไพ่ The World ได้ไพ่ Chariot เดินทางไกลดีทำงานค้าขายดีทำงาน ออนไลน์ดีนะคะ แต่การเดินทางเนาะ ให้ระวังเนาะระวังเรื่องอะไรมีไพ่ Tower ขึ้นมานะอาจจะต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุระวังเรื่อง ของแตกหักพังเสียหายอะไรพวกนี้เป็นไปได้หมดเลยนะคะเนาะเพราะว่ามันจะทำให้เราเสียเงินเสียทองในการซ่อมในการดูแลรักษา ฉะนั้นเราต้องรู้จักการดูแลและก็บริหารจัดการให้ดีนะคะ ไพ่ใบแรกที่ได้ไพ่ The World เนาะ The World นะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีพิจิกนะ ถ้าใครที่แบบ ทำงานออนไลน์งานอะไรอาจจะดีนะคะมันเป็นความสำเร็จ ความสำเร็จความสุขความสำเร็จเลยนะในช่วงเดือนนี้นะ เดี๋ยวจะเปิดไพ่ให้ทีละอย่างเลยเนาะ มาดูในเรื่องของการงานนะคะ เดี๋ยว ขออนุญาตสับไพ่แล้วก็จะเปิดไพ่เพิ่มเติมนะ ในเรื่องของการงานนะ การงานจะเห็นได้ว่าไพ่การงานนะถ้าใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง จะดีมีเงินนะคะได้ King of Pentacles ขึ้นมาเนาะ King ถือเหรียญนะคะ ขึ้นมา มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตของคุณเนาะแต่ให้ระวังนะคะ ในเรื่องของการงานนะ การงานนะคะบางคนอาจจะ ทำงานแล้วมีพันธะมีภาระมีอะไรนะคะถ้าใครคิดว่าอยากออกจากงานอย่าเพิ่งออกนะ <laughs> สู้ไปก่อนนะอย่าเพิ่ง ใครอยากออกจากงานอย่าเพิ่งนะคะสู้ไปก่อนรอไปก่อนนะคะเพราะว่าคุณยังมีภาระมีพันธะแล้วก็ยึดติดกับในเรื่องของงานต่อให้ใครมาเสนออะไรนะคะเขาบอกว่างานจริงๆงานอ่ะมันสร้างเงินให้กับคุณเนาะได้ไพ่9เหรียญขึ้นมานะงานของคุณดีไปได้สวยนะคะไปได้ดีนะคะแต่คุณต้องมีความอดทนอดกลั้นสูงนะคะโดยเฉพาะงานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางยานพาหนะ เกี่ยวกับพวกเครื่องแบบ นะคะบางคนเป็นทหารเป็นตำรวจอะไรพวกนี้นะคะดีมีเงินนะคะมีเงินมีทองเข้ามานะคะในเรื่องมันเป็นช่วงจังหวะชีวิตกงล้อแห่งโชคชะตาด้วยนะคะ ในเรื่องของการงานใครที่ทำงานประจำนะคะใครที่ทำงานประจำนะคะถามว่าดีไหมเดือนนี้ดีนะคะใครที่เบื่องานอะไรอย่าเพิ่งออกนะ ทำงานไปก่อนงานคือเงินนะ งานคือเงิน ท่องไว้เลยงานคือเงินนะคะ ในช่วงของเดือนนี้นะคะในเรื่องของคนที่ทำงานประจำนะคะส่วนใครที่ทำงานส่วนตัวอาชีพส่วนตัวนะคะงานออนไลน์จะดีมากขอเพียงคุณอดทนเนาะงานออนไลน์มันสร้างงานสร้างเงินให้กับคุณนะ ให้คุณรู้จักแบบ การบริหารจัดการนะคะ มีความอดทนอดกลั้นแล้วคุณจะได้นะอดทนนะอดทนอดกลั้นใช้คำพูดแบบอดทนอดกลั้นเลยนะจริงๆเขาบอกว่า อาจจะไม่ต้องถึงขั้นนั้นด้วยความที่คุณได้ไพ่ The World เนาะ The World ขึ้นมาคู่กับไพ่ Chariot ไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งการเดินทางไพ่แห่งความแข็งแกร่ง นะคะพอไพ่สองใบนี้มารวมกันน่ะมันเหมือนว่า จริงๆคุณต้องแข็งแกร่งแล้วก็ มันเป็นความสำเร็จ ความสำเร็จพร้อมด้วยความแข็งแกร่งนะคะ อ่ะมาดูการงานการเงิน ดูเรื่องการเงินก่อนการเงินนะคะคุณได้ไพ่ทาง คิงถือเหรียญ ควีนถือเหรียญแล้วก็6เหรียญ หมายความว่าไงหมายความว่าในเรื่องของการเงินการเงินคุณดีมาก ดีมากมีเงินเข้ามือมีเงินให้จับจ่ายมีเงิน ที่ให้คนอื่นหยิบยืม หรือ <laughs> มีเงินให้คนในครอบครัวหยิบยืมไม่ใช่หยิบยืนหยิบยืมนะคะ ในเรื่องของการเงินการเงินมาจากเรื่องของการทำงานนะคะ เนาะการเงินมีเรื่องของการทำงานนะการหารายได้เสริมอาชีพเสริมบางคนอาจจะได้เงินจากอาชีพเสริมค่อนข้างเยอะบางทีบางคนมีงานประจำอยู่แล้วมีงานที่2ที่3จะสร้างเงินให้คุณนะคะขอเพียงคุณสู้และคุณฟันฝ่าปัญหาแล้วก็อุปสรรคไปได้แต่ให้ระวังนะคะบางทีแบบการเงินของคุณจะหมดไปเกี่ยวกับอย่างที่บอกว่า เรื่องอุบัติเหตุการซ่อมการบำรุง ของเสียแตกหักเสียหายจะต้องเสียเงินในการ ดูแลรักษาอะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะ มาดูในเรื่องของโชคลาภดีกว่า โชคลาภโชคลาภโชคลาภ จริงๆจริงๆโชคลาภที่มองเห็นเนาะ โชคลาภที่มองเห็นนะ คุณจะมีโชคลาภ โชคลาภจากยานพาหนะ โชคลาภจากการเดินทาง นะคะ แต่มันเหมือนว่า ทุกขลาภมากกว่านะคะ คุณอาจจะได้โชคมาแต่คุณต้องเสียเงินเสียทองอะไรประมาณนี้นะคะ โชคลาภบอกว่าขึ้นอยู่กับโชคชะตาฟ้ากำหนด ไม่เด่นนะคะมองดูไม่เด่นในที่นี้จะมองว่า สามองว่า คุณอาจจะมีโชคลาภ แต่มันก็จะต้องได้มาแล้วก็เสียไปอะไรประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะ มาดูในเรื่องของสุขภาพกันหน่อย นะคะ สุขภาพชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่1เหรียญไพ่3เหรียญ ว้าวสุขภาพคุณดีนะ โอเคสุขภาพดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะ สุขภาพคุณดีแข็งแรงดีนะคะ มาดูในเรื่องของความรักกันหน่อย ความรักความรักความรัก ความรักชาวราศีพิจิกนะคะเอาคนโสดก่อนนะ ความรักสำหรับคนโสด คนโสดคุณมีครอบครัวที่ดีนะคะ แล้วก็มีเงินให้ใช้ มีความอบอุ่น มีความมั่นคงในเรื่องของการงาน การเงินครอบครัวนะคะ คนโสดมันก็มอง ดูได้ว่า ครอบครัวคุณดี มีความรัก มีความอบอุ่น มีความมั่นคงในครอบครัวดี ฉะนั้นคุณก็เลยเหมือน อยากอยู่เป็นโสดอะ <laughs> นะ ช่วงนี้คุณดีนะ ดูสิ อยากอยู่เป็นโสดจริงไหม <laughs> เดี๋ยวเปิดให้ บอกว่าคุณจะต้องเปิดใจแหละ มีคนเข้ามาหาคุณแหละ แต่คุณต้องเปิดใจ ถ้าคุณไม่เปิดใจคุณก็ไม่ได้หรอก <laughs> นะคะ คนโสด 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 เปิดใจนะคะ เปิดใจเนาะ มีคนเข้ามาหาคุณ คุณก็ลองเปิดใจคุยกันดูนะคะ มาดูคนที่มีคนคุยค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคนคุยนะ คือความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจนอะ จะเป็นอย่างไรบ้าง คนที่มีคนคุยค่ะ คนคุยคุณก็เหมือนว่า คนหนึ่งยังมุ่งมั่นฟันฝ่าหรือว่ายังแบบอยากสร้างเนื้อสร้างตัว อยากมีอะไรที่มันมั่นคงก่อนกำลังสนุกกับเรื่องของการทำงาน การเรียนรู้งานใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆ มันก็เลยเหมือนกับว่า คุณก็เหมือนแค่คุยอ่ะ มันก็ยังไม่หาทางออกหาทางไปไม่เจอนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะ ก็คุยไปก่อนก็ได้ เพราะบางทีเขาก็ยัง สนุกกับงานหรือเราอาจจะยังสนุกกับงาน เนาะ ทำชีวิตให้มันมีความสุข แต่ถ้ามันไปไม่ไหวจริงก็ถอย ก็บอกอย่างนั้นนะคะ ก็โปรลองคุยกันดูทำให้ตัวให้มันมีความสุข มีความสนุก แต่ถ้าไม่ไหวไปต่อไม่ไหวก็อย่าฝืน เวลามันจะรู้เองว่าคุณควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรประมาณนี้นะคะ บอกแค่เปิดใจนะ ต้องเปิดใจคุย เปิดใจศึกษาดูแลกันไปดูกันไปนะคะ เอามาดูคนมีคู่หน่อย คนมีคู่ชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูนะคะ คนมีคู่นะสำหรับคนที่มีคู่ ไพ่ The Star ขึ้นมา คุณมีความสุขดี แต่คุณมีความสุขดี แต่มีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายอ่ะ บางทีค่าใช้จ่ายมันอาจจะเยอะนะ เนาะคุณก็เลยเหมือนกับว่า ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายทำให้คุณวิตกกังวลอยู่ แต่โดยรวมแล้วคุณก็มีความสุขดี happy กันดีนะ คนมีคู่นะ เดี๋ยวเปิดไพ่ให้เพิ่มให้ดีกว่า สำหรับคนมีคู่ เนี่ยเขาบอกว่า จริงๆเวลาเป็นตัวขับเคลื่อนแหละ ด้วยสถานการณ์อย่างนี้บางคนอยู่ไกลกันนะเรื่องอะไรก็โทรหากันบ้างอะไรบ้างนะคะ บางคนก็กลับไปคุยกับคนเก่าๆ คนเดิมๆนะคะ คนบางทีก็คุยกันเป็นเพื่อนกันได้เนาะ โอเค นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เดี๋ยวจะมาดูกันว่า ไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรบ้าง ชาวราศีพิจิกนะคะ อยากบอกอยากเตือนอะไรบ้างเนาะ ราศีพิจิกในเดือนสิงหาคมนี้ นะคะ อันนี้เป็นไพ่สามก๊กนะ ขอสองใบว้าว ไพ่คุณสวยนะเนี่ย เขาบอกว่าจริงๆน่ะตัวคุณน่ะอยู่ในช่วงนี้อยู่ในช่วงขาขึ้นนะ ขาขึ้นคือความ สุขความสำเร็จความ ก้าวหน้า ในเรื่องหลายๆอย่าง นะ ความสุขความสำเร็จมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานในเรื่องของ หลายสิ่งหลายๆอย่างมันก้าวไปข้างหน้านะมันไม่ได้ถดถอยนะเขาบอกว่าเพียงขออย่างเดียวขอให้คุณ อย่าอ่อนแอนะ ก้าวหน้าตัวคุณนะก้าวหน้า ขอให้ใจคุณอย่าอ่อนแอนะคะบางทีบางอย่างความอ่อนแอของเรานะบางคนบางทีความอ่อนแอมันอยู่ก้นบึ้งลึกของหัวใจเรื่องของความอ่อนแอเรื่องของอารมณ์อะไรพวกนี้ขอเพียงคุณแค่อย่าอ่อนแอให้คุณสู้เหมือนคิงถือดาบ สู้แบบไม่หวั่นสู้แบบไม่ถอยสู้แบบ ตั้งใจอะเนาะมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะคะตราบใดที่คุณมีความมุ่งมั่นและความตั้งใจนะความก้าวหน้าก็จะมาหาคุณ งานก็จะดีขึ้นเงินทองก็จะดีขึ้น ไม่ขัดสนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ โรคภัยไม่มาหาไม่มาเบียดเบียนนะคะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนนะ บอกว่าขอเพียงคุณจง เข้มแข็งนะคะ ขอเพียงคุณเข้มแข็ง แข็งแกร่งอดทนแล้วคุณจะผ่านปัญหาแล้วก็อุปสรรคไปได้นะคะอันนี้คือไพ่ของชาวราศีพิจิกนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะแล้วขอให้ชาวราศีพิจิกโชคดีมีความสุขพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ